สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ Element แล้วก็เครื่องมือต่างๆในส่วนย่อยของแต่ละตัวกันว่าสามารถที่จะทำการปรับแต่งอะไรได้บ้างนะคะ เรามาที่ Element นะคะ เราก็จะเห็นหมวดต่างๆของ Element ตั้งแต่การใช้งานล่าสุด รูปทรงกราฟิกนะคะ เรามาดูตัวแรกก่อนก็คือรูปทรง คลิกที่ดูทั้งหมด เราก็จะเห็นตั้งแต่มีทั้งเส้นแบบเส้นนะคะ เราคลิกปุ๊บแบบเส้น เราจะเห็นเมนูย่อยๆมาแล้ว ตรงนี้เราปรับแต่งเส้นอะไรได้บ้าง เพิ่มสี ตรงนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มขนาด เพิ่มรูปแบบก่อนก็ได้ แล้วก็เพิ่มขนาด ตรงนี้หมุนได้ด้วยนะคะ เราคลิกเมาส์แล้วลากหมุน ทีนี้ตรงนี้ก็คือประเภทของเส้นให้เป็นแบบมุมหักมุมโค้งนะคะ สามารถทำได้ ตัวนี้แบบโปร่งแสงก็คือให้เห็นข้างหลังนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมาสมมติเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมบ้าง จะเห็นไหมคะ ดูตัวก่อน รูปทรงสี่เหลี่ยม เราสามารถทำการแก้ไขได้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะเปลี่ยนเป็นรูปทรงตัวไหน สมมติตรงนี้ เราเอาตัวนี้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนสีก็เหมือนกัน ใส่เส้นเพิ่มได้ด้วย ตรงนี้คือไม่เอาเส้น ตรงนี้ก็คือมีเส้น เส้นหนา เส้นบาง เส้นประ ตรงนี้คือต้องการให้โค้งมุมมนไหมนะคะ มุมต้องการจะให้มนไหมนะคะ ก็เลือกได้ ตรงนี้นะคะ กรอบรูปทรงเราสามารถใส่ข้อความลงไปได้ ดังนั้นเขาก็จะมีฟอนต์รูปแบบฟอนต์ให้เราด้วย สมมุติเราพิมพ์ มันตัวเล็กใช่ไหมคะ เราก็ทำการเปลี่ยนสีตัวอักษร เปลี่ยนขนาด เลือกตรงนี้ก็ได้ หรือจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้ เพิ่มความหนา จัดอยู่ตรงกลางซ้ายขวานะคะ แล้วก็เลือกแบบอักษรได้ด้วย อันนี้ก็คือรูปทรง ทีนี้เราจะมาดูว่าอย่างที่บอกปุ่มโปร่งแสงโปร่งใสเนี่ย เวลาเราคลิกแล้วเราเลือกเห็นไหมคะ ถ้าเราเลือกแบบหนึ่งร้อยเต็มจะไม่เห็นข้างหลังเลย แต่ถ้าเราเลือกค่อยๆจางลง มันจะค่อยๆเห็นข้างหลังเข้ามา แบบนี้นะคะ ตรงนี้ให้ดูก่อน อันนี้ก็คือรูปทรง เรามาดู Element องค์ประกอบตัวต่อมาเป็นงานเกี่ยวกับกราฟิก ทีนี้กราฟิกเขาก็มีทั้งที่เป็นแบบภาพนิ่งแล้วก็ภาพเคลื่อนไหวเราก็คลิกแล้วเลือกใช้ได้เลย ถ้ากราฟิกที่เราคลิกมาเสร็จแล้วมีเครื่องมือตรงนี้ มาดูตัวแรกก่อนก็ได้ ตรงนี้ก็คือใส่เส้น ก็จะเหมือนกับเมื่อกี้นี้เนาะ โค้งแล้วก็มี crop crop ก็คือเนี่ยเหมือน crop รูปนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะหายไป แนวบนแนวล่าง เดี๋ยวให้ดูใหม่ พลิก อย่างนี้นะคะ ซ้ายขวาบนล่างอย่างนี้นะคะ ก็เลือกเอา โปร่งแสงก็เหมือนเดิม เคลื่อนไหว คือให้นำเสนอมาจากตรงไหน แล้วก็ตำแหน่งกึ่งกลาง บน ซ้าย ล่าง ขวา แล้วก็สามารถจัด layer ได้ด้วย ต้องการภาพนี้อยู่บนสุดหรือล่าง ถ้าต้องการอยู่ล่าง ตัวนี้อยู่บนนะคะ ก็มาคลิกลากได้เลย ตรงนี้ก็คือ layer เนาะ การจัดตำแหน่ง ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดู Element ตัวต่อมา เมื่อกี้งานกราฟิก อันนี้งานสติกเกอร์ ก็สามารถคลิกแล้วเลือกได้เช่นกัน เขาก็แบบนี้นะคะ ทีนี้เมื่อเราคลิกเลือกตัว Element ใดๆ ที่เป็นรูปแบบวาด แล้วมีวงกลมสีเนี่ย นั่นหมายถึงว่า Element นั้นสามารถเปลี่ยนสีได้ แต่บาง Element จะไม่มีสีมาให้เรา แสดงว่าเราไม่สามารถทำการเปลี่ยนได้นะคะ เนี่ย อย่างตัวเนี้ยเปลี่ยนได้ ทีนี้เรามาดูตัวต่อมา สมมติว่าถ้าเป็นตัวนี้ เห็นไหมคะ จะไม่มีรูปสีมาให้ ดังนั้นตัวเนี้ย Element แบบเนี้ยจะเปลี่ยนสีไม่ได้ Element ตัวต่อมานะคะ ภาพถ่าย ก็สามารถคลิกแล้วเลือกได้ หรือจะค้นหาก็ได้นะคะ ค้นหา อันนี้ลองค้นหาเป็นภาษาอังกฤษดู อันนี้รูปที่เขาลบ background มาแล้ว แล้วก็รูปที่ยังไม่ได้ลบ background เวลาเราคลิกเสร็จจะเห็นไหมคะ มีทั้งเมนูย่อยข้างบน แล้วก็เมนูย่อยลงมาอีก ตรงนี้เราก็สามารถใช้งานได้อีก ก็คือล็อกตำแหน่ง ตรงนี้คือแสดงความคิดเห็น ตรงนี้ต้องการทำสำเนาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งภาพ ตรงนี้คือ delete all จุดสามจุดคือเพิ่มเติม ทั้งคัดลอก รูปแบบวางทำสำเนาจัด layer นะคะ ก็ทำให้เป็นเหมือนเครื่องมือ short menu อะเมนูสั้นๆ เมนูง่ายๆที่จำเป็นใช้บ่อย เครื่องมือที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งคือ remove background เราสามารถคลิกและเลือก remove background ได้เลย เห็นไหมคะ background หายไปละ ทีนี้เราต้องการจะ crop เพื่อให้ได้พอดีกับรูปภาพ เราก็เลือกเครื่องมือ crop แล้วก็เสร็จสิ้นก็เรียบร้อยแล้ว เราทำการ copy แล้วก็มายังเพจต่อมา คลิกขวาก็ได้แล้วก็เลือกวาง ก็อนุญาตนะคะ ทีนี้เรามาดู element ตรงนี้เราย่อขยายใดๆได้หมด นอกจากนั้นก็เป็นเครื่องมือคล้ายกันหมดนะคะ element ที่เป็นวิดีโอ เราก็เลือกคลิปวิดีโอมาใส่ได้เลย ทีนี้มาดูตัวต่อมาที่เป็นแบบชาร์ต ก็คือมีชาร์ตที่เป็นแท่ง เป็นกลม เป็นเส้น เป็น pie chart เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองเลือกเอา ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีได้ ถ้ามีสีให้ก็คือก็เปลี่ยนได้ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวต่อมาก็คือตาราง ก็สามารถแทรกตารางได้ ในตารางก็เปลี่ยนสีได้เช่นกัน ใส่เส้นขอบแบบไหนนะคะ เขาก็มีเครื่องมือตรงนี้มาให้เราลองดูนะคะอ่ะเมื่อกี้แบบตารางแล้วนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดในแต่ละตัวเนี่ยจะอธิบายอีกทีหนึ่งตอนที่เราเริ่มสร้างงานนะคะ ตรงนี้จะอธิบายให้เห็นทำความรู้จักกันไปแบบคร่าวๆก่อน ตัวต่อมาคือกรอบ Canva เนี่ยเขาจะมีการทำกรอบ แล้วในกรอบที่เป็นลักษณะเหมือนเป็นรูปวิวอยู่ข้างหลังเนี่ย นั่นหมายถึงว่าสามารถนำ element ที่เป็นรูปภาพทั้งภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเข้าไปใส่ในส่วนที่เป็นรูปวิวอย่างเงี้ยได้เลยในกรอบเนี่ยยกตัวอย่างอย่างตัวนี้เราเลือกกรอบตัวนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราไปเลือกคลิปวิดีโอ แล้วเราคลิกแล้วลากลงไป วิดีโอก็จะอยู่ภายในกรอบที่เขาสร้างมาแบบนี้ หรือจะเป็นแบบภาพนิ่งก็ได้นะอย่างเงี้ย delete ออก ภาพนิ่งสมมุติว่าเราเอาผู้หญิงคนนี้ มันก็จะทำการอันนี้ให้อัตโนมัติเลย เราสามารถคลิกเข้าไปปรับขยายตรงส่วนนี้ได้ แล้วก็เลื่อน แล้วก็ปรับใช้การเปลี่ยนแปลง รูปตรงนี้ก็จะเต็มพอดี ตรงนี้นะคะ element ที่เป็นแบบเฟรม แบบจำลองก็คือ mock up ตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน เราอาจจะทดลองนะคะ ทดลอง สมมุติเป็นอลองดูก่อน เป็นเสื้อก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็อาจจะเอารูปมาใส่ สมมติเราเอารูปมา เราก็คลิกแล้วก็ใส่ลงไปเลย รูปที่เราเลือกก็จะไปอยู่ในกรอบ ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบของเฟรมแบบ mock up นะคะ แล้วก็กราฟิก สาม มิติ ตรงนี้ก็สามารถเลือกได้หมดเลย เรามาดูอีกหนึ่งแบบแล้วกันเนาะที่เป็นข้อความนะคะ เวลาเราคลิกมาเสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีเมนูย่อยๆให้เราเลือกเยอะเลย มีทั้งเพิ่มกล่องข้อความ เราก็เพิ่มไปได้เลย เราคลิกแล้วเราก็เลื่อนได้ เมื่อเราเพิ่มข้อความเสร็จแล้วเราจะเห็นเมนูย่อยๆมาให้หนึ่งตัวแรกก็คือแบบฟอนต์นั่นเอง อยากได้ฟอนต์แบบไหน เราก็เลื่อนตรงนี้ได้เลย เราอาจจะพิมพ์ด้วยภาษาไทยเพื่อที่จะให้ฟอนต์ที่มาแสดงนั้นน่ะเป็นฟอนต์ที่สามารถอ่านภาษาไทยได้ ใช้กับภาษาไทยได้ ตัวต่อมาก็เป็นขนาดฟอนต์ใหญ่เล็กนะคะ เพิ่มสี ตรงนี้ก็เหมือนเดิม ตัวหนาตัวเอียงขีดเส้นใต้ ตัวขีดค่า A เล็กเป็น A ใหญ่ สมมุติเราพิมพ์เป็น จะให้ดูนะคะ ถ้าเราเลือกเป็น A เล็กเป็น A ใหญ่ เป็นการปรับจากตัวพิมพ์เล็กให้เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นั่นเอง ตัวนี้ก็จัดกึ่งกลางชิดซ้ายชิดขวา จัดเป็นแบบ bullet ก็คือมีปุ่ม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นการปรับระยะห่างซ้ายขวาบนล่าง แล้วก็เอฟเฟกต์ก็คลิกแล้วเลือกได้ใส่เงาใส่สีได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การเคลื่อนไหวของหน้าของตัวอักษร ในกรณีที่เราอยากให้มีแอนิเมชันเคลื่อนไหวได้ด้วย แล้วก็ตำแหน่งที่เป็น layer หรือจะเป็นการจัดวางก็ได้นะคะ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็น่าจะอธิบาย Element เกือบหมดแล้วนะคะ นี่ก็คือการทำความรู้จักก่อน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ย เราจะเริ่มมาสร้างงานในรูปแบบต่างๆที่แคนวาสามารถทำได้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ